สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้ วิชาศึกษาและพลศึกษานะครับผมวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยที่8นะครับผมเกี่ยวกับการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีนะครับผมจากคาบที่แล้วเราได้เรียนรู้เกมมากมายนะครับผมจะว่ามีเกมหลากหลายวิธีการเล่นการเล่นเกมอย่างไร 2 คนขึ้นไปใช่ไหมครับก็คือวิธีการเล่นนะครับผมวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างเสริม สุขภาพที่ดีกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเราไปดูเนื้อหากันเลยนะครับไปกันเลย
การสร้างเสริมสุขภาพที่ดีของเรานั้นควรทำแบบไหนนั่นเอง การสร้างเสริมสุขภาพที่ดีหนึ่งก็คือการมีสุขภาพที่ดี สุขภาพในที่นี้หมายถึงอะไรเอ่ย หมายถึงความสมบูรณ์ของร่างกายและจิตใจที่ไม่มีโรคและความพิการ มีปัญญาสามารถอยู่รวมกันกับคนในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเอง ต่อไป ลักษณะบ้าง ลักษณะของการมีสุขภาพที่ดี ลักษณะของการมีสุขภาพที่ดีนั้นก็คือ 1. ร่างกายแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงในที่นี้ก็คือผู้ที่มีสุขภาพดี รวมไปถึงจะมีร่างกายแข็งแรง มีการเจริญเติบโตตามวัย และยังมีภูมิต้านทานโรค ไม่เจ็บป่วยได้ง่าย และไม่เหนื่อยง่ายอีกด้วย รวมไปถึงการสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ดีอีกด้วย ต่อไป 2. จิตใจร่าเริงแจ่มใส จิตใจร่าเริงแจ่มใสก็คือผู้ที่มีสุขภาพดี จะมีอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่โกรธง่าย เข้ากับผู้อื่นได้ง่ายนั่นเอง ต่อไป มีความสุขบ้าง มีความสุข ผู้ที่มีความสุข หรือว่าผู้ที่มีสุขภาพที่ดี จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีความสบายใจ ไม่มีเรื่องทุกข์ใจ อยู่รวมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข เช่นกัน ต่อไป มีความปลอดภัย ผู้ที่มีสุขภาพดี จะสามารถดูแลและช่วยเหลือตนเองให้มีความปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ มีพฤติกรรมที่ปลอดภัยและปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทตามสังคม ที่เชื่อยกตัวอย่างมาการเดินข้ามถนนตามทางอะไรเอ่ย ทางม้าลาย หรือว่าตามไฟจราจรนั่นเอง นี่ก็คือการปฏิบัติตามกฎกติกาของสังคมนั่นเอง ต่อไป 2. การปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีบ้าง สามารถทำได้แบบนี้เลย 1. สุขภาพร่างกาย ผู้ที่มีสุขภาพที่ดีนั้นต้องมีร่างกายที่สมบูรณ์ แข็งแรง ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ดังต่อไปนี้ ง่ายๆเลย 1. รับประทานอาหารให้ครบกี่หมู่เอ่ย ใช่แล้ว รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ และดื่มน้ำวันละประมาณ 6-8 แก้วนั่นเอง 2. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หรือเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง 3. นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ และขับถ่ายให้เป็นเวลาทุกวัน 4. อาบน้ำแปรงฟันให้สะอาดทุกวัน ตัดเล็บ เล็บใครยาวแล้วช่วงนี้ เล็บใครยาวก็ตัดเล็บ มือเล็บเท้าให้สั้น และสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดนั่นเอง ต่อไปสุขภาพจิตใจบ้าง สุขภาพจิตใจก็คือผู้ที่มีสุขภาพที่ดีแล้วต้องมีจิตใจแจ่มใส ซึ่งนั้นสามารถปฏิบัติได้ดังต่อไปนี้ teacher ยกตัวอย่างมาแล้วหนึ่งก็คือทำกิจกรรมและพักผ่อนร่วมกับครอบครัวเป็นประจำนั่นเอง เช่นไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปรับประทานร่วมกัน รับประทานอาหารร่วมกันก็ได้ 2. ทำกิจกรรมที่ตนเองชอบ หรือเล่นกับเพื่อนเมื่อมีเวลาว่างนั่นเอง 3. อันนี้เลยสำคัญเลย ฝึกควบคุมอารมณ์ตนเอง ไม่ให้โมโหง่าย รู้จักการให้อภัยผู้อื่นนั่นเอง หรือว่าเราทำสมาธินั่นเอง ต่อไป 4. ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายอารมณ์เช่น ฟังเพลง อ่านนิทาน ดูทีวี ดูโทรทัศน์ หรือว่าการเล่นเกม นั่นก็เป็นการผ่อนคลายอารมณ์ เมื่อมีปัญหาต้องปรึกษาพ่อแม่หรือผู้ปกครองนั่นเอง ต่อไป มีความสุขบ้าง มีความสุขในที่นี้ก็คือผู้ที่มีสุขภาพดี ต้องดูแลตนเองให้มีความสุข ซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้ ก็คือ 1. การมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่น 2. รู้จักการเสียสละไม่เบียดเบียนและไม่เอาเปรียบผู้อื่น 3. มีความเมตตากรุณา ช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่าหรือช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเอง 4. พอใจในสิ่งที่ตนเองมีไม่อิจฉาผู้อื่น 5. ดูแลและช่วยเหลือสังคมส่วนรวมนั่นเอง 4. ความปลอดภัย ผู้ที่มีสุขภาพที่ดีต้องดูแลตนเองให้มีความปลอดภัย ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ ง่ายๆเลย 1. ไม่ประมาท มีสติรู้จักความระมัดระวังตนเองจากภัยอันตรายอยู่ตลอดเวลา 2. ไม่พูดคุยหรือหลงเชื่อคำชักชวนของคนที่ไม่รู้จักหรือคนแปลกหน้านั่นเอง 3. ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดและปฏิเสธเมื่อมีคนชักชวนให้ทดลองนั่นเอง 4. ปฏิบัติตามกฎระเบียบของบ้านหรือโรงเรียนชุมชนและสังคมนั่นเอง 5. จัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้และของเล่นภายในบ้านนั้นให้เป็นระเบียบและเรียบร้อย
จบไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการมีสุขภาพที่ดีนะว่าเนี่ยลักษณะของ สุขภาพที่ดีนั้นเป็นอย่างไรก็คือหนึ่งเลยการมีสุขภาพที่ดีจิตใจร่าเริงแจ่มใส มีความสุขและมีความปลอดภัยนะผมสิ่งเหล่านี้ก็คือลักษณะที่มี คุณภาพที่ดีนะครับผมมีสุขภาพที่ดี และก็ขอเลยนะครับทำกิจกรรมในหน้าที่120ถึง121สองหน้าเองนะครับใครทำเสร็จแล้วก็ขอให้ส่งในไลน์ส่วนตัวของครูกันนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ